กับสวัสดีพี่น้องชาวยะลาที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันที่ 4 สิงหาคมที่จะถึงนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวยะลาจะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับ Yala Marathon ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Yala Marathon ได้รับการรับรองเป็นหนึ่งในสนามแข่งของ World Athletics หรือสมาพันธ์กีฬาโลกได้ตราสัญลักษณ์ WA ขึ้นมาฉะนั้นแน่นอนครับว่าเมื่อเป็นการวิ่งที่ได้รับมาตรฐานโลกนั้น สิ่งที่เป็นความจำเป็นก็คือมาตรฐานต่างๆที่จะรองรับการวิ่งได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดไม่ว่าในเรื่องของการแพทย์เรื่องของการถ่ายทอดแม้กระทั่งกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในตลอดระยะเวลาของการวิ่งแข่งขันนั้นถนนทุกสายที่เป็นเส้นทางของการแข่งขันจะต้องปิด 100% ในขณะเดียวกันบนเส้นทางของการวิ่งนั้นจะต้องไม่มีรถจอด 100% เช่นเดียวกันด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เองผมเองในฐานะผู้บริหารของเทศบาลก็ตระหนักดีว่าพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครยะลานั้นอาจจะได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งผมเองก็ต้องกราบขออภัยแล้วก็ขอความกรุณาจากพี่น้องชาวยะลาได้โปรดให้ความร่วมมือเพราะเมื่อไหร่ก็ตามหลังจากการวิ่งที่ผ่านพ้นไปมีการจัดอันดับจากวงการวิ่งต่างๆขึ้นมาถ้า Yala Marathon ของเรานั้นได้รับการจัดอันดับที่ดีว่าเป็นการวิ่งที่มาตรฐานสิ่งที่ตามมานั้นผมเชื่อว่าเราจะยกระดับของการวิ่ง Yala Marathon ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นหมายถึงนักวิ่งต่างๆไม่ว่าจากในประเทศก็ตามจากต่างประเทศก็ตามก็จะเข้ามาสู่เมืองยะลาอันเป็นที่รักของพวกเราเพราะเหตุผลอันหนึ่งที่ทางเทศบาลได้จัดมาราธอนก็คือการที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่หลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบเพราะไม่มีกิจกรรมกีฬาอะไรที่สามารถดึงผู้เข้ามาร่วมแข่งขันได้เป็นจำนวนมากเท่ากับการจัดวิ่ง Yala Marathon เราต้องการให้คนจากพื้นที่อื่นนั้นได้เข้ามาดูบ้านเมืองของเราดูความสวยงามและสิ่งที่สำคัญภาพลักษณ์ต่างๆที่เคยจดจำในอดีตนั้นเราต้องการให้ลืมไปแล้วก็มองภาพลักษณ์ใหม่ของยะลาในขณะเดียวกันนั้นยะลาเองมีของดีอย่างมากมายไม่ว่าเรื่องผลไม้เรื่องทุเรียนต่างๆซึ่งไม่มีใครรู้ว่ายะลาคือเมืองที่ผลิตผลไม้ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมีผลผลิตทุเรียนที่มากเป็นอันดับ 6 ของประเทศไทย ซึ่งมันก็เป็นโอกาสอันดีเช่นเดียวกันที่เหล่านักวิ่งจะได้เข้ามาลิ้มรสผลไม้ยะลาและได้รู้ว่าความแตกต่างของผลไม้ยะลานั้นแตกต่างจากผลไม้อื่นอย่างไรซึ่งที่ผ่านมา 3 ครั้งนั้นพี่น้องชาวยะลาคงสัมผัสได้ว่าในช่วงของการวิ่งนั้นร้านอาหารต่างๆโรงแรมต่างๆเต็มไปทั้งหมดเราก็หวังว่าภาพเหล่านี้นั้นคงจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนั่นหมายถึงการจัด Yala Marathon ของเราก็จะต้องมาตรฐานขึ้นทุกปีซึ่งมันอาจจะต้องแลกกับความไม่สะดวกสบายของพี่น้องประชาชนผมเองในฐานะผู้บริหารก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็หวังว่า ความกรุณาของพี่น้องชาวยะลาที่มีต่อเทศบาลนครยะลา ก็คงจะมีต่อเทศบาลต่อไป แล้วก็ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดให้กับชาวยะลา ให้กับ Yala Marathon ในวันที่ 4 สิงหาโดยพร้อมเพรียงกันครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวยะลาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังในความร่วมมือร่วมใจในวันที่ 4 สิงหานี้ด้วยครับ ขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ